สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดซุปบักเขือยาวใส่ปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง บ้านยายแดงก็เอิ้นบักเขียเนาะค่ะ ค่ะบักเขือยาวเนาะค่ะยายแดงก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ยายแดงก็สิใส่พริกดิบเนาะค่ะพี่น้อง พริกดิบหอมกระเทียมยายแดงก็สิย่างไฟคือกันเนาะค่ะ ค่ะอันดับแรกเราก็มาดังไฟก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะค่ะพี่น้อง ว่าดังไฟจั่งใดให้มันติดง่ายเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันเลย ค่ะเราก็ใส่ถ่านไฟไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเคล็ดลับของยายแดงมื้อนี้เนาะค่ะยายแดงก็สิใส่กระดาษทิชชู่เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชเนาะค่ะ ชุบกับน้ำมันพืชเนาะค่ะพี่น้องเราก็มาจุดไฟเลยเนาะค่ะพี่น้อง จุดไฟก็วางลงไปเลยเนาะพี่น้อง ค่ะเราก็เอาถ่านวางไปเนาะค่ะ สิใส่อันเดียวหรือสองอันก็ได้เนาะค่ะยายแดงก็สิใส่สองอันเราก็วางถ่านลงไปเลยข้างๆเนาะจ้ะค่ะเราบ่ต้องใส่ฟืนน้อยอ้อยก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง บ้านอีสานก็ใส่ ฟืนน้อยๆเพิ่นซอยดังให้มันติดเนาะค่ะ แต่เราก็ใส่แต่กระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันพืชเนาะค่ะ มันก็สิค่อยๆติดไปเนาะจ้ะ วางถ่านอ้อมๆเนาะค่ะพี่น้อง ใส่สองชิ้นมันก็สิติดง่ายเนาะจ้ะ ว้าค่ะเราก็วางถ่านให้อ้อมๆกระดาษทิชชู่ที่เราชุบน้ำมันเนาะจ้ะ มันก็สิค่อยๆติดไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไฟมันก็สิเริ่มติดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเราก็ได้ดังง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเราก็ถ่ายมันติดเบิดก่อนเราก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะยายแดงก็จุดไฟไว้ปล่อยไว้พักนึงมันก็เริ่มติดหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ไฟกาดีๆเนาะจ้ะ ทีนี้เราก็สิมาเริ่มย่างเลยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างมะเขือก่อนนะจ๊ะ มะเขือยาว ค่ะ บักเขือยาวเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เริ่มสุกได้ที่แล้วเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็มาย่างปลาทูต่อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างปลาทูหอมๆ ย่างปลาทูย่างหอมกระเทียมไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างไปเลย บักเขือเฮาก็สิสุกหมดแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็ได้ย่างทุกอย่างสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บักเขือยาวยายแดงก็ได้ลอกเปลือกมันแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้เนาะค่ะ มันสิได้ตำง่ายเนาะค่ะพี่น้อง พริกกับหอมกระเทียมก็ได้สุกแล้วเนาะค่ะ กับปลาทูเฮาก็ได้สุกแล้ว ยายแดงก็ได้ทำการแกะก้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่หอมเปรย์หรือใบผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักสะระแหน่เนาะค่ะ หอมที่ยายแดงสิใส่เนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็มาลงมือกันเลย ตำพริกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ให้มันแหลกก่อนเนาะค่ะ ค่ะ พอพริกเฮาแหลกแล้ว เฮาก็ใส่หอมกระเทียมไปเลยเนาะจ้ะ หอมกระเทียมลงไปเลย ย่างไปมันก็สิหอมๆ เด้อค่ะพี่น้อง หอมกับกระเทียมเฮาก็เริ่มแหลกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ปลาทู ปลาทูนะคะ ซุปใส่ปลาทูมันก็สินัวแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่ามีปลาหยังเฮาก็ซุปใส่ได้เนาะจ้ะ หรือสิซุปแต่เขาเลยก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลาทูเฮาก็ได้เริ่มแหลกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็จะใส่มะเขือยาวลงไปเลย ซุปบักเขือยาวมันก็สิหวานเนาะค่ะพี่น้อง เพราะบักเขือยาวมันมีรสหวานเนาะจ้ะ เอาไว้นี่ละ ยายแดงก็สิใส่อูมามิไปจักหน่อย อูมามิ อูมามิแล้วก็สิใส่ข้าวคั่วไปนำเนาะจ้ะ ซุปบ้านยายแดงใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ละบ้านอาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะ แต่บ้านยายแดงถ้าเป็นซุปก็สิใส่ข้าวคั่วนำ ก็สิหอมหอม เนียนไปเลยค่ะ ให้มันเข้ากัน บางบ้านก็สิเอิ้นเนียน เนียนบักเขียเนาะจ้ะ บางบ้านก็สิเอิ้นซุป หรือแต่ละบ้านก็อาจสิใส่งาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่บ่คือกันเนาะจ้ะ อุ๊ย ค่ะ บักเขือกับเครื่องเฮาก็ได้เข้ากันแล้วเนาะค่ะพี่ ทีนี้ก็สิมาใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดก อีสานเอิ้นน้ำปลาแดก โอ้ เป็นตานัวดีแท้ น้ำปลาร้า ยั่วให้มันเข้ากัน จะได้นัวๆ ค่ะ พอเข้ากันแล้ว ยายแดงก็สิซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนนะ แซ่บไป ใส่นัวอีกจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่นัวอีกจักนิดนึง ค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สิใส่ผักลงไปเลยก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ยายแดงสิใช้ ยายแดงก็สิใส่ผักเนาะค่ะพี่น้อง ผักนี่เฮาสิตำลงไปนำกันเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ซุปบักเขียของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย